นี่นะครับผมคนติดหมี
ของจริงว่ะ
อีสัส
โอ้ยกูโดนเลย
นี่ไงมิดว่ะไม่ให้ออกมาเลย
คนติดหมีคนติดหมี คนติดหมี
หมีกูชนไล่ไอ้เหี้ยช่วยหมีกูดิ
เออสวย หมีไปหมี
เฮ้ยกูโดน
หมียิงหมี
คืออะไรอยู่ไหน
อยู่มิด
อ้าวกูไม่ได้อยู่มิดอ่ะ
สวยหมีสมแล้วที่เป็นคนติดหมี
ระเบิดอะ
ตู้มา
รอบนี้ก็รอดอ้าว
อ้าว
เอาเฮ้ย
アタック側の勝利です。
อ้าว
ไหนบอกพี่ ไหนบอกไม่รอดไง
ตายได้ไงวะ
เฮ้ยยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยสบายสบาย
攻撃準備。超限体を選択してください。
เอาหมิงกูมา
เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
เฮ้ยไม่ต้องให้กูจริงก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมาเจอแต่ตี้นี้วะกูไม่เข้าใจวะผมล็อกมาเหรอ ทำไมทุกครั้งที่เล่นสี่ตัวที่เนี่ยต้องมีเฮี้ยมันนี่อยู่ด้วยแหละตัดสามเกมแล้วนะ
เฮ้ยแต่ตาแรกไม่เจอตาแรกเราเจอเป็นทะเลทรายแหม
ไอเอส
ไอ้เหี้ยมันต้องด่านเหี้ยนี่อีกแล้วเนี่ย
ไม่มาถึงทีมนี่พี่ดูรูปแบบทีมไม่ดีพี่ พี่ดูรูปแบบทีมดิพี่เหมือนกันสามรอบอะเป็นไปได้เหรอวะ เชี่ย
เมื่อไหร่จอมโจร
คนเดิมเปล่า
ทำไมต้องเล่นอย่างแน่
ชนะเขามั้ง
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดิม
เมื่อไหร่โจกูชนะเขามั้ง
มึงไปถามดิทำไมไม่
แม่งทีมล็อกนี่หว่าทีมเนี้ยนี่มันทีมนักแข่ง
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยแบบทีมนักแข่งตัวตึง
แม่พบแคบอีกดิ
อุ้ยอุ้ยแคปเลยพี่รอบนี้สวย
สวยเพราะไอ้แม่มันจะกินแดงอ่ะ
เออรอบนี้สวยพี่แคปเลยแคปเลย
มาแดงสุดละ
โอ้ยหมิง
ทำไม
มึงจะเต็มขอบอยู่แล้วว่ะ
นมเหรอ
เออ เนี่ยว่าหอยเมย์ไหมมันยังไม่เต็ม
มึงใหญ่เลยเบอร์นึงวะ
ไม่มึงพูดมึงไม่ดูนมมึงเลยอ่ะ
ขอบเลย กูยังไม่เต็มขอบไงหมิงจะเต็มขอบอยู่แล้วว่ะ
นมมึงใหญ่กว่าไอ้หมิงอีกไอ้เหี้ย
เออนมมึงใหญ่กว่าอีหมิงนี่เงาดี
อะไรอะ ไหนวัดดิ ลองวัดดิ
ไม่อีหมิงมัน
ว่าเขาไม่ดูนมตัวเองเลยไอ้สัตว์
ไม่มีเลย อ่ะดูดิอ่ะดูอ่ะดู
อ่ะแคปแล้วแคปแล้วแคปแล้ว
มึงใหญ่กว่าสุดๆอ่ะ
ไหนดิ
อีเมย์มึงวิ่งเป็นไง
วิจารณ์
ไหนดูดิ
ใหญ่ใครใหญ่กว่า ใช่ไหม
まもなく開始。
แย่เกินอ่ะแย่
ไม่ได้
戦闘
เกินอ่ะ
ใช้ชั่ว
準備。
ตัวละครนะทุกคน
นี่กูอยากมาเล่น Roblox แล้วเนี่ยเอ้ยเร็วดิ
วัดขนาดเฉยๆไม่มีใครยอม
เป็นเด็กติด Roblox
เรา
ว่าใครเล็กกว่า
วันเด็ก Roblox จะเพิ่มขึ้น
ยอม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 
爆弾
ยอมปะ
เปอร์เซ็นต์การเล่นจะเยอะขึ้นวันเด็กอ่ะ
キャリアを護衛し、ターゲットを
ยอมมาเล็กกว่า
อยากไปเบียวใน
破壊してください。
roleplay แล้วอยากเล่น Roblox แล้ว เด็กติด Roblox
โอ้โห
เงี้ย Roblox เงี้ย Roblox
เฮียกูโดนอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
หลังหลัง
ยิงหลังเราอ่ะ
เปล่า
กู
任せて。
กูโดด
ว่าหลังกูโดน
หลังล้มหลังล้ม ให้น้ำตามาน้ำตามา
ขอร้องน้อง
爆弾キャリアが倒されました。
น้องเอาเฮ้ย หัวทิ่มได้ไงวะ
โอ้ยโอ้โหหลัง
น้ำตามันโดดช้าเลยนี่หว่า
มาแล้ว
ディフェンス側の勝利。
พี่กูตัวแหลก แหลกสลาย
ไป
น้ำตามันโดดเคาะเลยนี่
เออแต่
กูนอน
หว่า
ผมมันแม่นหัวจังเลย
ใครนอนทับใครวะเอะ
ใครมาใครไม่รู้ดิ
มากินนะเออไปวางเฮ้ยเฮียไม่อยากวางแล้ว มันเป็นป่ะเนี่ยทำไมเล่นเซเรียแล้ววางระเบิดแล้วมันดูทำอะไรไม่ได้วะ
กูไม่หวัง
จะยิงก็จะยิงระเบิดก็จะวาง
ก็เลยวางระเบิดโดยการกด
ขอร้อง
まもなく開始。
น้องหยุดเกย์นะ
戦闘
น้อง
ไม่ใช่
準備。
หยุดปัญญาอ่อน หันหลังไปหันหลังไป
ถ้ามันโดดลงไปได้นะกูโดดแล้วนะ
ไม่กูเห็นแล้วกูเห็นในมินิแมปแล้วแต่ไม่อยากพูด
3、2、
อย่าหัวร้อน
1。爆弾キャリアを護衛し、ターゲットを破壊してください。
ใครตายอ่ะ
よかったでしょ。
น้ำตาล
โดนอีเมคอไง
เอออีเมลมัน
その明かり。
อีเมก็เพื่อนกูนี่หว่า
เคาะกู มึงพูดเหมือนอีเมลเฮียไม่ใช่เพื่อนมึง
ใช่ไปพบ
หลังมาเหี้ยแล้วกู เหี้ยแล้ว
เออตอนนี้ไม่คนมีบอมกูเสร็จไม่มาวางเนี่ย พ่อมา
ไปไหนแล้ววะพ่ออ้อมพ่ออ้อมพ่อมา ห้องเล็ก ไปละ ไปไหนแล้ว มาแล้ว
เอ้ยอย่าไม่เอาไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บห้ามเก็บห้ามเก็บไอ้เหี้ย
残り1名。
ไอเหมียวแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
ห้ามเก็บห้ามเก็บแล้วยิงอย่างเดียวเว้ย
กูให้เวลามันเหลือแค่50 วินะไอ้เจ
ไปไหนแล้วอ่ะ
น้องยิงอย่างเดียว
ไปไหนแล้ว
ตาย
เมื่อกี้แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เดียว เฮ้ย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 มึงเห็นของไอเมย์ปะ
ตกใจหมดกูว่าอะไรผ่านหน้า
ไอ้พบไอ้พบมันไปยิงอยู่ตรงไอ้นั่นน่ะตรงข้างหลังเลยอะฉากอะ อยู่ไหนอะเหมียวอะ
ไม่รู้ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นี่หว่า
ขอร้องเลิกซ่อนแอบ ขอร้องน้องเลิกซ่อนแอบเถอะ
นู้นยังไงอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้นยิงเลยทุกคน
ล่าพีเตอร์ไอ้เหี้ย
残り40秒。パーフェクト。
ยิงหมดแม็กเลย
หน้ามัน
จะโดดทำเหี้ยเยอะแยะไอ้ชิบหาย
ยิง
ว่าระเบิดที่กูอยู่ อีแจน อีเวน
อะไร
เดี๋ยวมันก็โตพี่
ระเบิดไหมกู
กลัวลืมชื่อเหรอ
อดทนกันหน่อย
เอาไม้กูไอ้สัตว์
คุณพี่กลัวลืมชื่อเหรอฮะ
เอาไม้กูไอ้เด็กเหี้ย
พี่กลัวอะไรนะ
20 บาท
เอา
เอา มีตัง
กลัวลืม
มันอยู่
แดกข้าว
เชิญ
ระวัง
ไหมเหี้ย
ระวังนะ
อะไรพี่
ไอ้
เออเป็นไงมันเลือกกูอะโทษที
まもなく開始。戦闘準備。
เห็นปะเห็นตูดปะตูดมันยังไม่เท่ายุงข้างเมื่อกี้
5、4、
โอ้โห
เรียกว่าแม่งเกงเข้าวินไอ้เหี้ยเอาออกดิ
3、2、1。爆弾を手に入れました。ボムサイトに向かってください。
อืมมีสองสยองขวัญ
ระเบิดระเบิด
เล่นหมิ่นจะอ้วกไปหมิ่นแล้วกู
ไม่เป็นไรมึงต้องอ้วกอีก3 วัน
โอ้ตายแล้ว
本気でいくよ。爆弾設置完了。
มีตีก็ใช้คุ้มเสียดายของ เธอหนึ่งใช้ได้ตั้งสองรอบ
ไปไหนกันหมดอ่ะ อ๋อนี่นี่อยู่นี่
ไหนไหน
โอ้เกับตายพ่อ
เข้าวาพีเออเข้าวาพีกันได้ไงวะ
ฟาเวียวะ
คาเวียร์ปะ
ฟาเวียฟาเวีย
ไม่มามิกไงมึง
อุ้ยไม่ได้อ่ะ หน้า
อ๋อ
อุ้ยเจ็ดห้า
โอ้ตากู
โอ้ยโอ้ พี่แม่อยู่จอขาว
อุ้ยมันจะตายอยู่แล้ว
อีน้ำตาลเหมือน โดดมาไอ้พลอย
เหนียวแม่งถ้าไม่มีหลามช่วยนะมึงตายห่าแล้วไอ้สัตว์กูสองฟาดหน้าแม่ง
ใช่เลย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นคนฆ่ากูทำหูแตกแล้วพี่แล้ว
เนี่ย
เออ เป็นคนยิงกระบาลกูครั้งที่แล้วเอ้ย
ใครอะ
น้ำตาล
ระเบิดอะ
แบบนี้ก็รอด เอ้า
อ้าว
เอาเฮ้ย
アタック側の勝利。
เอ้า
ไหนบอกพี่ ไหนบอกไม่รอดไง
ก็รอด ตายได้ไงวะ
อะไรวะ
เอา
มึงนั้นก็ตายได้ไงวะตายได้เหรอไอ้เหี้ย
ไหนบอกว่ารอดไง ไหนเราคุยกันแล้วไง
แต่เมื่อกี้ไม่ตายว่าเลยกูตายว่าใครฟ้องกูวะ ไข่วะกูจะมองเดี๋ยวมองดูแถบดิเอ้า อีพ่อไม่ตายเหรอ
อีพ่อปาระเบิดใส่แก
ไม่มันยิง
まもなく開始。
อะไรวะ
戦闘準備。
มาพูดไก่ตีนกูได้มั้ย
5、4、3、2、
เออแต่
1。
อะไรวะ
爆弾を手に入れました。
一二三四
ください。
讲ชื่อ我必笑
แปลด้วย
ให้ช่าง
เนี่ย
ว้าบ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 ไม่ได้วะ
หอยเหนียวเนี่ยข้างในเหรอ ใครปลาสมูเนี่ย
เว้ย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 
โอ้ยยิงไม่ตายแสนว่ะ
ยิบหายละ
214มันไม่ตายได้ยังไงวะกูเล่นเท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ย
หายไปแล้ว
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เหรอ
เบรกมันเกิน200ได้ยังไงวะ หงุดหงิดว่ะ
ไม่ได้ดิเข้าไปไม่ได้แน่เลย โอ้เราเบิดไฟอีกแล้ว
โอ้
ตาบอดแล้วมั้ง
เออใครซ้ำกู
หนีมาระเบิด
อุ้ยหลังเอา อีห่านี่ก็อ้อมจังเลยนะไอ้เย็ดแม่
เป็นคนในนี่ไง
คนอะไรนะ
อีห่าคนอีสาน
โอ้ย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 
ディフェン
กระโดดเยียงหนาวน้ำตาล ไอ้นี่ก็ขยันโดดนะ
爆弾ゲットしたぜ。
มึงกดติ่งกูปะเนี่ย
出陣です。
ไอ้เหี้ย
我が命を捧げ、戦場に真紅のバラを咲かせましょう。
มาคุยใกล้ตีนกูนี่มา
เมื่อกี้กูไม่ได้อยู่ใต้ตีนเหรอเมื่อกี้กูไม่ได้อยู่ใต้ตีนเหรอ
มันยิงหัวมึงด้วย
まもなく開始。戦闘準備。
เสียงใครวะเสียงอีเมลเหรอ
4、
แกนี่แกนี่
2、1。爆弾キャリアを護衛し、ターゲットを破壊してください。
เฮ้ย นวมนวมหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มีกันด้วย
มีกระจู
บิกาจู
ลงมาลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
ลงมึงสามไหมผม
爆弾キャリアが倒されました。
เอ้ยไม่โดนได้ไงวะโอ้โหนิดเดียวเอง
ทำอะไรวะ
ทำแล้ว
เออยิงแม่งยิงแม่งนั่นน่ะ ยิงดิยิงดิ
อ้อมหลังมาหรือ
โอ้โห
อ้อมหลังมาเลยว่ะไอ้พวกว่ะ
เอาแม่ เออแม่เลือกหนูดีแล้ว อย่าไปเลยกางเกงเข้าวินเลย
爆弾設置完了。
เอาแม่
โอ้ยหลังก็มีหน้าก็มี
มึงไอ้นั่นคล้องมึงเหรอ
เอาอีน้ำตาล
ตัวเดิมเลย
ต้องโฟกัสใครก่อนเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร นี่เพื่อนกูอะไรเนี่ย
หลังเข้ามาไง
เพื่อนกูอะไร กูไม่ได้ยิน
ディフェンス側の勝利。
มึงบ่นใครอะเกมนี้มึงเล็งใครในเกมนี้เนี่ย
กูเล็งอีน้ำตาล
ตัดแม่งกับพวกหลังทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย
交代前、ラストラウンド。
อ่ะกูไปนะ
เข้าวีดีกว่าปะเข้าเอไม่รู้สักรอบเลย
เล่นนี่แม่งเลยไอ้เหี้ย เกาะอะไรนะ
รีเจนอะ
เกาะมีเกน
รีเจนไหมมึง
บีเกนบิทเกน
โอเค
วีแกนมัน
ลี
ไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอ
โอ
ฮะ
ลีโอวะ
อาหารแมว
มีโอ
มีโอ
อ้าวเฮียกูได้ยินว่าลีโอเฉย
まもなく開始。戦闘準備。
แล้วตาอาหารหมาพี่
เออลีโอ
5、
หานหมาไม่ใช่
4、
อาหารหมาก็ข้าวมึงไง
3、2、1。
สมาร์ทฮาร์ก็ได้ปะ
爆弾を手に入れました。
สมาร์ทฮาร์
ボムサイトに向かってください。
กูมาแล้วคือรอกูมาแล้วกูมาหามึงแล้วเพื่อน
ระเบิด
คิดถึงคนหล่อจังเลย
เป็นไงละมึงเดินเข้าไปหาระเบิดอีควาย
คนหล่อไปไหนแล้วนะ
ไอ้นี่พ่ออยู่ข้างหลัง
มาแล้วคนหล่อกูมาหามึงแล้วคิดถึงมึงมากเลยเพื่อน
ตากูเนาะระเบิดเต็ม
爆弾設置完了。
คิดถึงคนหล่อคิดถึง
มีคนวาร์ปเหรอฝั่งเราหรือฝั่งเขาเนี่ย โอเคอ่ะฝั่งเราไหม
คนหล่อผมไปไหนวะคนหล่อผมไปไหนวะ
ฝั่งเราฝั่งเขาแล้วจบ
คนหล่อผมไปไหนวะคนหล่อผมอะ
ใช้ skill ไม่ได้ไอ้เหี้ย
するわ。
ให้เหี้ยเราดี
โอ้ยหลังอีกแก
เฮ้ยน้ำตาลทำไมน้ำตาลฝั่งนู้นมันถึงได้นี่ขนาดนี้วะ คือมันตามมายิงกูเลยนะมึง
ถ้ากูเล่นตัวออโต้นะพวกเหี้ยนี่ไม่แบกไอ้สัตว์กูหงิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช้ skill ไม่ได้อ่ะ
โอ้โหเลือดน้อยเกิน
อ้อมแต่หลังอ้อมแต่หลังไอ้เหี้ยเออพวกมึงเนี่ย
คือแบบ ไม่ได้แล้ว
เออเนี่ยยิงมันยิงมันยิงมัน
แม่กลัวกูจะตายมันก็ไปกูอะ
ยิงเหนียวยิงเหนียว มีโออาหารแมว
อ่ะสรุปมึงเชียร์ไอ้เหมียวไง
เอ้ยสวย
เฮ้ยใครอ่ะ
味方残り1名。
เพื่อนเหรอ
แม่ แม่เราเอง
แม่เธอเหรอ แม่คือแม่เธอเหรอ
ปล่อยแม่ไว้อย่างนั้นได้ยังไง
เข้าไปก็ไม่ตายอยู่ดีไหม
ทำไมถึงไม่ลากแขนแม่มาด้วย
แม่ไม่ส่งแขนมาดิแม่ไปโดดเขาเลยน้ำตาลหูแข่งกันไป1-1ไป เอ้ยใครโชยหมีใส่กูวะ
อีน้ำตาลแน่เลย
จำได้แค่อีน้ำหอมทีพ่อ
อ๋อชื่อเป็นคิงใช่
แย่ตั้งชื่อเนี่ยไว้โคตรเท่หรอ
ใส่อีโมจินะพอบอก
ใส่ไงวะใส่ได้ด้วยเหรอ ปฏิหาร
ทำไมกูใส่แล้วมันบอกว่าปฏิสัมพันธ์ไม่ได้วะ
สปีกอังกฤษ together
ปฏิสัมพันธ์ไม่ได้
เดี๋ยวเป็นชื่อในเกมนะ
every day handsome every day
อืม ไม่เที่ยงคืนวะไม่สมองยังไม่โตเลย
Handsome in every day
任せてよ。フェイ。
นะคะเดนายโย
so handsome
まもなく開始。
ว้าว
戦闘準備。
วันเด็กมันสนุกอย่างนี้เองกูเข้าใจละ
5、
สรุปกู
อยากไปขี่รถถังวะ
4、3、
ตอนผมออกไปกินข้าวไม่มีรถถังสองคันขี่ผ่านด้วย
สามารถไปต่อคิวรับของฟรีได้ปะ
แบบ
拠点を
เขาปฏิวัติ
ทหารอะ
防衛してください。
กันเหรอไอ้เหี้ย
รถถังอะสุดโหดอะ
กูสามารถยังต่อคิวรับของฟรีได้ปะ
ได้ได้ได้
เขาปฏิวัติเหรอมึงจอนมึงอะ
กูเชื่อ
มาเข้ารถถังมาเก็บในค่าย
มีหมิงมาเอเอามาหมดเลยนี่หว่า
โอ้โห
ดิจิตอลดิจิตอล
เอ
ดิจิตอลดิจิตอล
มาไม่สุด
クマ、
เหมือนจะเก่งแต่น้องต้องไปฝึกมาใหม่
มันอยู่ทางกลางอ่ะ
まだ飛べないよね。
เห็นปะ
มาแล้วอีแม่
โอ้ยตาย
うん、じゃ、あたし、
อุ้ยโหเต็มเต็มเลยหายโดนเลี้ยงหัว
ちょっと休んでるね。
ข้างบนลงข้างล่าง
กำลังโดดลงมา จะตายอยู่แล้วว่าเสียดาย
動かないでください。見てるので。
เวลาแม่งบิน อยู่ปืนมันถึงนิ่ง
Handsome in every day
หมีมาหมีมา
กว่าอีกอะ
โอ้โหยิงโหดเกิน
ありがとう、フェイ、治療す。
เหมียวยิงเหมียว ยิงได้ให้อาหารแมว
กูไม่เอาอาหารแมว
เอาอาหารหมาแทน
ไม่เอา
<laughs> อาหารหมามัดจุก
いけるんだね。任せてよ。フェイ。
เนี่ย
เอ้า
เนียนเนียน motherfucker
ว่าหมีตายว่าหมีตาย
หมีฟาดมันหมี
ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออสวย
ว่าแล้วว่าหมีตายจริง
แวนเลือดหนึ่งแวนเลือดหนึ่งแม่นยิง
味方、残り1名。
แม่ยิงแม่โอ้ย
敵側が勝利。
แม่
อีมูมันโยน
เกมนี้มันสนุกจังวะยังไม่เคยเล่นเกมที่มันขนาดนี้มาเลย
เหรอวะ
จริงพี่เฮียเกมไม่งโคตรมันอ่ะ
มันก็เหมือนเดิม
ขอบคุณที่ชมเกมพี่กูนะ
俺が生きてる限り誰もウルビノをコントロールできねえ。
แต่กูไม่ได้
พี่ลองเล่นแบบผมดูพี่เกมแม่งมันที่ไหนเลยสนุกเกินอ่ะ
任せてよ。
โดนกูหมดแล้วพวกนั้นนะวิ่งมา
フェイ。まもなく開始。
ว้าว
อะไรนะ
戦闘準備。
เก่งจริงๆไอ้เหี้ย
จริงจริงเลยน้อง
4、
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
3、2、1。拠点を防衛してください。
เก่งจริงๆปากมึงเนี่ย
มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร
นึก่ว่าจะร้องว่ามาแล้วลูกจ๋า
กูมาแล้วไอ้เฮีย คุยอะไรสัตว์เย็ดแม่มาดิมาดิมาดิ
โกโกวานะ โอ้ยแจ้ง
โดนมันโดนมันยิงมันยิงมันยิงมันมันน็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่งเอาเลย
แม่งแล้วกูเห็นทุกอย่างเลยนะเมื่อกี้
กูเหนื่อยใจกับบรรพบุรุษกูอะ
ยังไงนะ
爆弾キャリアが倒されました。
เฮ้ยระเบิดร่วงไอ้หมิงมี
これでよかった。
เขาไปยิงเลยเขาไปยิงเลยมันชุบอยู่พี่อย่ากลัว
うん、あたし、
โอ้ยห่าเอ้ย
ちょっと休んでるね。やられちゃった。
อ้อยกูตายอีกแล้วเนี่ย
ทำไมมึงกำลังพูดถึงเป็ดห่านไง
ใช่ใช่
เขาไปยิงเลยพี่เขาไปยิงเลยแม่งไม่ได้เก่งนะพี่
พบหลังกล่องมีคน
นั่นแหละคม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 น่ะสวย
味方、
เออ
พี่ยิง
残り1名。
เออ เออ
มึงเขาตายหมดแล้ว
เออ เออ
โอ้โห อ้าวเหลือกูคนเดียวเออ
ไอ้แจมันโดดมาตาย
สนุกพี่สนุกสนุก
ถูกแม่ง
แม่งอยากเอาปืนไปยิงให้มันแบบไม่ต้องสืบพันธุ์เลยสัตว์
時が来ました。
มันโดน
เขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่แสนสั้น
任せてよ。
สั้นเหมือนชีวิต
เออพี่เพลงสืบพันธุ์พี่ชายร้องหน่อยดิ
ไอบีคัมโซนาไฟ
まもなく戦闘準備。
เออ
ไม่ห้ามกันเลย
ไอ้เหี้ย
เอารวมมีจังค่ะ
โคตรตึง
2 1
ไปเลยหมี
防衛してください。
หนีไปเลยหมี Let's go นี่นะครับผมคนติดหมี
ของจริงอะ
โอ้ยกูโดนเลย
นี่ไงมิดว่ะไม่ให้ออกเลย
คนติดหมีคนติดหมีคนติดหมี
หมีกูชนไล่ไอ้เหี้ยช่วยหมีกูดิ
หมีไปหมี
กูได้
หมีหมี
คืออะไรอยู่ไหน
อยู่มิด
อ้าวกูไม่ได้อยู่มิดอ่ะ
สวยหมี สมแล้วที่เป็นคนติดหมี
มิดจริงว่ะมิดท่า
เย้เป็นไงเฮียคนติดหมี
ไม่รู้สึกดีใจใช่ไหม
本気を出して。
ไม่ได้มึงแล้วแบบบอกกูนี่แบบแม่งกูตายแล้ว
私
นี่แม่
爆弾ディフェンス
เป็นไงฟันทีเดียว
เจอวิถีคนติดหมีเข้าไปโอ้โหสุดยอดว่ะแขนคนติดหมีแม่ง work 100%
เฮ้ยมึงออกเสียงให้ถูกดิลิ้นไก่มึง
คนติดหมีไง เบ้ไอ้
เมื่อกี้กูไม่ได้ยินคำว่าหมีกูไม่ได้ยินคำว่าหมีมองม้ามันหายไปไหน
เหี้ย
守るよ。
คนติดอะไรนะอีกทีดิ
หมีหมี
กูไม่ได้ยินว่ามองม้ามันยังอยู่เลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ใครวะ
มันพูดได้หมีตลอดหูมึงอาจจะไม่ดีก็ได้
まもなく
มึง
หูมึงหลอนนะคะหูมึงหลอนนะ
เป็นมึงที่ผิดเหรอสรุป
4 3 2 1拠点を防衛してください。
ไม่พวกมันยังอ่อนอยากคุยกับกูเนี่ย
任せてよ。フェイ
ไงจ้า
บีปะ
มันสแกนเนี่ยดีอ่ะ
สแกนหมีแล้วก็เก็บดิเก็บหมี
โซ บีคัมโฮไฮ
เก็บหมีเดินดีกว่าดูตรงละมาว่ะ
Teleport ready and ready go.
มึงยกแขน
Go ขยับเข้าเป็นไม้โซ่
กลางวางเห็นปะ
เออไอหมีใช่ไหมไม่คนคานในผีกระสือหมดจะลอยอะไรขนาดนั้นวะ
本気で行くよ。いけるんだね。
วางยังคนวางลงยังระเบิดลงยังคนวางลง
มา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  let's go
อีหมิงไงอีหมิงมีระเบิดอีหมิงมีระเบิด
อีหมีอยู่บนอีหมีอยู่บน
อีหมีมีระเบิด
เยี่ยหมีก็ล้างกู
まだ飛べないよね。
เยี่ยมหอมอยู่บนปะมันอยู่ปะเนี่ย
นี่อยู่ในร่องอยู่ร่องอ้าว
นี่หมีอยู่นี่หมีอยู่นี่
อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
爆弾キャリアが倒されました。
ขอโทษนะเวลาที่ให้ข้อความเค้กอะ
ไม่ได้เค้กไงข้อความเค้ก
เฮ้ยนี่อยู่นั่นอยู่นั่น
เฮ้ยน้ำหอมอยู่นู้นน้ำหอมอยู่นู้น
อยู่นอกอยู่นอกเมื่อกี้น่ะ
เอาไอ้เหมียวโซโล่
ได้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 โอ้ยได้
โอ้โหมาเลย มันให้หมด
เป็ดหมี
私たち勝てるよね。
กูสูดลูกโป่งอะไรเนี่ย
เงา เงาเงา
ตียาอยู่
หนีแก่กัน
โย่ข้างๆหูนี่มาใกล้ๆกูมาโย่อะ
พายุ
เชี่ยพูดงี้ผมไปหาแล้วพี่อยู่ไหนวะ
ใกล้ตีกูนี่มา
ไปพี่ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้ว
เออมาอยู่กูมา
まもなく開始。
โอ้โห
戦闘準備。
อ้าวไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
5、4、3、2、
มันยาอ่อนสองตัวเลยด้วยเห็นปะ
1。拠点を防衛してください。
Let it
任せてよ。
ว่า เหมือนกูได้คลิปวันนี้แล้วล่ะ
go let it go nothing more way
อันนี้เหรอ
เพลงเหี้ยอะไรวะ
น่าจะเอนะ
เอแน่เลยวะแม่กูเดินถอยออกมาแล้ว
อะไรกูสั่งสงบไปแล้วมึงไปลุยหมดเลยเหรอ
แม่ถ้าแม่ถอยมาอีกก็ซวยดิ
ยังไงดิ
โกโก้พาวเวอร์เรนเจอร์
มาว่ะ
手榴弾だよ。
โกโก้พาวเวอร์เรนเจอร์
โอ้แม่งเปิดตีกอะ
โอ้ของหวานกูเลยอย่างนี้หวานเจี๊ยบ
กูไม่เอาเสมอนะ
ไม่คิดอะไร
กูชอบเลยสโมกอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบ
เอ้าหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้ยเลือดน้อยอะอยู่ไอ้ตีแหม่มเลือดน้อย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบกูเลยสโมกอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบกูเลย
กูไม่เอาระเบิดเอ้ยกูไม่เอาเสมอเท่ากับ
แต่ให้คิดเสมอให้เราดูทรงละ
ไม่กล้าถือเลย
ไม่ต้องก็ได้มั้งทันปะ คิดว่าทันไหมไม่ทันหรอก
เป็น
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้โหแล้วกูมีโล่ซะหน่อยนะไอ้น้ำหอมดมแล้ว
น้ำหอม
แม่งเลือดร้อยเดียว
เล่นโลอะไรโลใหญ่จริง
โล่ศูนย์
マッチポイント。
ไม่ใช่หมายถึงเมื่อกี้เล่นโลใหญ่หรือโล
โล่อยู่พี่โล่
มันฮิวไม่ทัน
โอ้โหพี่เดียวเองแม่งกว่าจะฮิวได้ถ้ามันฮิวเยอะเรื่องหนึ่งอะเก่งอยู่หรอก
ฮิวเลือด10
クマって
เก่งเกินปะ
まだ飛べないよね。
โคตรโหด
มันฮิว8วิเต็มแล้วไอ้เหี้ยโล่อะ
อย่านะอย่าเด้
ใส่ 9วิอะ ได้ตัว
まもなく開始。戦闘準備。
ยา
มาโยข้างเตียงนี่มา
任せてよ。 3、
น้ำตาล
2、1。
น้ำตาลมาโยข้างเตียงนี่มา
拠点を防衛してください。
กูมาแล้วพระเอกเกมนี้
ไอ้เกมนี้เฮ้ย
วันนี้ว่ามาแล้วพระเอกลิเก
เออกูได้ยินเหมือนกัน
เอกพีเค
มาเอ
น่าจะเอนะ
โอ้ยแฟด
เอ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  เอเอ
อ้าวเฮียกูนึกว่าไม่เห็น
มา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 
やられちゃった。
ที่กู
เหี้ยกูกลับบ้านนอนแล้วเหี้ย
แม่งยืนเป็นผีอยู่เลย
แม่ก็หลับนอนด้วยไง
โอ้ยโดนยิง
แม่นี่หลับด้วยปะเนี่ย โอ้โหน้องแม่
ลงมา
ก็นึกว่าจะไม่เห็น
ไม่มันได้แล้วเหี้ย
อ้าวก็เห็นนี่หว่า
เดี๋ยวมันแปลงร่างแล้วอัลติเมทขั้นสุดยอด
น้องห่วงเพราะกูจับตาดูกล้องมึงอยู่
ใคร
ครบ ไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่
โอ้ โอ้
อันติเมตเจ็ดเลย
เป็นกระดานหมดเลยเหี้ยรู้แล้วต้องชนกัน
今の私は誰にも止められ
แม่งบินติดไอเหมียว
โอ้ย
บินติดไอเหมียว
キャリアが倒されました。
เพื่อมึงมันมา
วางตรงนี้อะไรนะ
เฮ้ยเอา
เอาเรียบร้อย ตบมือตบมือ เก่งมาก
ไอ้เนี่ยไอ้หมิงไม่แดกหรอก
やっと終わったね。
เฮ้ย เดี๋ยวนะกูเล่นโยนขนาดนี้มันกูเล่นMVP วะ อยากจะเชื่อ
ดีใจกับมึงด้วยเนาะ
แล้วเมื่อกี้หนูได้คิวไหมอะ
ไม่ได้คิวจะจบก่อน
อันนี้ขนาดเล่นโยนนั่นแหละเก่งว่ะกูไม่อัจฉริยะจริง
อืม